Toyota Camry ออกรถใหม่แบบนี้เราอยากให้มี Apple CarPlay ทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็แนะนำค่ะ อย่างคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นจอ Android Consent นะคะ การติดตั้งตรงรุ่นนะคะ ก็คือเราจะมีหน้ากากตรงรุ่นแบบนี้ แล้วก็ระบบต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้เหมือนเดิม การเพิ่มเสียงนะคะ บนพวงมาลัยลดเสียงนะคะ รวมถึงกล้องถอยหลังนะคะ อย่างอันนี้เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ R นะ เซ็นเซอร์นะคะยังร้องปกตินะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกล้องเลี้ยวตามของโรงงานเนี่ยนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะนี่ มีเซ็นเซอร์ร้องให้ระวังนะคะ อันนี้ถ้าเราคืนเกียร์นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยในจอของ Android Consent ตรงรุ่นนะคะ ก็ยังมีระบบ Apple CarPlay มาให้ด้วยนะคะ ก็ผ่านตัวแอปพลิเคชัน CarLink ตัวนี้ค่ะ รวมถึงแอป Google Map YouTube นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Play Store นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมได้ ที่สำคัญนะคะ อันนี้มีเตือนเซ็นเซอร์ประตูด้วยนะคะ นี่เราเปิดประตูนะคะ ก็จะมีเตือนเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ให้แบบนี้ค่ะสำหรับนะคะท่านใดที่ตอนนี้เนี่ยใช้ Camry ประมาณปี 2018 19 นะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนจอ Android นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาเราได้เลยนะคะ ที่ร้าน Variety Car ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ